อันนี้ก็อยู่ในเขตต้นเปานี่ครับ
นะคะที่ อ่านี่อยู่ในเขตบ้านต้นเปาหมู่หนึ่งเจ้าที่ต้นไม้ที่ท่านกำลังเห็นตรงนั้นก็คือไม้เปาที่เราบอกเป็นไม้นามบ้านนามตำบลนะเจ้า
อ๋อนี่กะ
แม่นเจ้า ที่เปิ้นเอาดอกมันไปใส่กับน้ำส้มป่อยปีใหม่เมือง
อ๋อ
อ่าถึงแล้วเจ้าเราจะมี
อ๋อถึงแล้วเนาะ แล้ว
พิธีบวงสรวงเลย
อ๋อครับ
นะคะเพราะว่าต้นต้นเปาเนี่ยเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะมีพิธีบวงสรวงทุกๆปีนะเจ้าหลังจากที่
ครับ
เปิ้นเปิ้นเปิ้นทำพิธีบวงสรวงอะไรอย่างก็ลุงนั้น ไอ้วัดเจดีย์หลวงแล้วอะเจ้าเปิ้นก็จะมีบวงสรวงทุกปีเลย
อ๋อ ใส่ขันดอกเรียบร้อยแล้ว
อ่าใส่ขันดอกเรียบร้อยแล้วเปิ้นก็จะมีพิธีบวงสรวงที่นี่
ครับ
ยินดีเด้อ บ้านต้นเปาเนาะ จะอู้ถึงหมู่บ้านต้นเปากับเก้าไม้เปาบ้านต้นเปาแต่เดิมนี่ไม่ใช่ชื่อบ้านต้นเปานะครับ แต่เดิมนี่ชื่อบ้านป่าสักแสนตอ นะครับป่าสักแสนตอคงจะเต็มไปด้วยไม้สักอะ เมื่อสองร้อยกว่าปีมาละนะครับ อ่าเปิ้นมีต่อไม้สักนัก คงจะมีการค้าขายกับต่างประเทศนั่นน่ะ ไม้สักก็เหลือก็ต่อ เปิ้นก็ ตั้งหมู่บ้านนี้ว่าป่าสักแสนตอต่อมาเจ้าบ้านก็ มาเพี้ยวมาถางทำเป็นที่อยู่อาศัยเป็นไร่เป็นนาเพราะปัจจุบันเป็นทุ่งนาหมดนะ มันมีต่อไม้สักละ ต่อไม้สักเสี่ยงไปหมดก็มาอยู่อาศัยกันเป็นไร่เป็นนาเหลือไม้อยู่ต้นหนึ่ง นะครับ ถือไม้ต้นเปานะครับเป็นที่เปิ้นเก็บดอกเปิ้นไปสักการะ สมผสมน้ำขมิ้นส้มปล่อย เดือนวันปีใหม่เมืองเขาวันสงกรานต์ ก็เลย มาประชุมกันเปลี่ยนชื่อบ้าน เอาเปลี่ยนตามนามต้นไม้นะต้นไม้เปา ซึ่งเขาไปดูในประวัติแล้วไม้เปาคือไม้หยังภาษากลางเปิ้นว่า ต้นลัง ห้ามไปในพุทธประวัติคือต้นลังก็คือ อ่าอยู่ใน พุทธประวัติเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง อ่าที่เกี่ยวกับ ต้นลังคู่นะครับ ต้นลังหรือไม้เปาเนี่ยมีอยู่สามชนิด มีดอกสีขาวสีเหลืองและดอกสีแดงอันนี้คือต้นเปาที่เป็นดอกสีเหลือง นะครับที่เห็นร่วงอยู่เนี่ย คือตั้งแต่น้อยถึงใหญ่เนาะ ประเดี๋ยวเนี่ย จำความได้ต้นเพื่อกับต้นโมยะนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้ผมก็หกสิบปลายละก็ประมาณว่าต้นเปิ้นประมาณสองร้อยปี นะครับ ต้นไม้เปาเนี่ย มาโยงมาถึงต้นเปากับการทำกระดาษสา บางคนเข้าใจว่า ต้นสาคือต้นเปาเปิ้นเอาต้นเปาได้ไปทำกระดาษสาไม่ใช่ต้นไม้สาคือต้นสาเป็นปอสาที่เอาเยื่อมาทำนะครับ ทำเป็นสา การทำกระดาษสาบ้านต้นเปาเนี่ยเป็นบรรพบุรุษที่ เปิ้นบอกว่าผู้เฒ่าผู้แก่เปิ้นบอกว่าบ้านต้นเปานี่เป็นชนเผ่า ไทยเขินนะครับเป็นเขิน ที่มาจากสิบสองปันนา องค์อพยพมาสมัยพระเจ้ากาวิละนุนะที่เพิ่นแบ่งบ้านแบ่งเมืองมานะครับกับไทยหรือไทยยองหมดนะ แล้วก็ได้ภูมิปัญญามาตัวก็เลย มาทำกระดาษสาท่แรกก็ทำไป ใจกับวัดพิธีกรรมทางศาสนาเป็นไส้เตียนเป็นจ้อเป็นตุงที่เอาหันกันเนี่ยนะครับให้มาหนึ่งบ้านต้นเปาเป็นหลังบ้านคือบ้านบ่อสร้าง ทำล่มกระดาษสาแต่ก่อนเนาะ ถ้าเขาเอาประวัติสองบ้านเนี่ยมารวมกัน บ่สร้างเพื่อกับว่าเพิ่นทำล่มมาได้สองร้อยกว่าปีนะครับ ซึ่งบ้านต้นเปาก็คือทำกระดาษสามาได้สองร้อยกว่าปีก็คือเชื่อมโยงกันได้นะครับคือต้นเปาเนี่ยทำกระดาษสาเป็นแผ่นโบราณเนี่ยส่งให้บ้านบ่อสร้าง ซึ่งทำกันทุกหลังคาเรือนนะครับทำกระดาษสาเนี่ย สานี่ก็เอามาจาก ในห้วยในห้วยในดอยนะครับ ปัจจุบันกับหายากไปติ๊กๆนะครับต้นสา มีประเพณีเนาะ
ครับ
สักการะ บวงสรวงเป็นห้องพิธีบวงสรวง ทุกเดือนแรม เก้าแฮมนะครับหลังจากงานประเพณีอินทขิลที่วัดเจดีย์หลวงเขาแล้วล่ะเขาถือตะบุญไปเป็นประธาน ก็เหมือนกับหมู่บ้านทางเหนือเขาที่ทำเกี่ยวกับเสื้อบ้านอย่างนั้นนะ
ครับ
เจ้าพ่อมีเจ้าพ่อเก้าเปาจะมีป้ายอยู่นะฮะ
อ๋อ
ศาลเจ้าพ่อเก้าเปา
ครับ อันนี้เป็นศาลของเจ้าพ่อต้นเปาตัวนี้
ค่ะต้นเปาครับ ซึ่งบ้านต้นเปาเป็น นามตำบลต้นเปา
ครับ
บ้านต้นเปาเป็นหมู่ที่หนึ่งของตำบลต้นเปาต้นเปามีสิบหมู่บ้าน นะครับแล้วก็เอาหมู่หนึ่งเนี่ยเป็น คือบ้านต้นนามตำบลต้นเปานะนามเทศบาลเมืองต้นเปา ก็คือต้นเนี้ย เปิ้นจะออกดอกช่วงเนี้ยที่มาก็เป็นหน้าบุญที่มาถึงช่วงนี้คือดอก
อ่านี่ค่ะ เราจะเห็นว่านี่คือดอกเปานะเจ้า
ดอกเปิ้นจะร่วงลงมาดอกสีเหลืองที่ผมว่ามีสามชนิด
และ
อันนี้คือสีเหลือง
อ๋อ
มีกลิ่นหอมด้วยนะเจ้านี่นะ
หอมอยู่ก็
หอมหอม นี่ค่ะ อันนี้อันนี้กลิ่นกลิ่นหอมมาก
ถ้าไปเข้าเข้ามาเนาะบ้านต้นเปามาดูสักการะมาบวงสรวงบ้านต้นเปา
กลิ่นหอมอ้าย นะ กลิ่นหอมนะ
ก็เข้ามาที่ซอยห้านะครับบ้านต้นเปา
เจ้า
ซอยห้านี่เนาะ
อ่าซอยห้า
ซอย ซอยห้ากลางหมู่บ้านต้นเปานะเจ้าก็คือเป็น
ก็ ห้าทับสองอันไหนก็เป็นอาทับสองก็ได้
จุดที่เราได้มากราบไหว้บูชานะเจ้าเนาะ เป็นเปิ้นฮ้องว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในบ้านต้นเปา คนในตำบลต้นเปาเฮาเจ้า
ครับ โดยเฉพาะช่วงที่คัดเลือกทหาร
ก็ อ่า
จะมีการมาไหว้สาใครที่บักให้เป็นนะ
เจ้า
ครับ
มาอภุจาเตียน และบางคนใครที่ใครสำเร็จใครเป็นสอบราชการก็มาปูจาได้เกิดความสำเร็จในชีวิต
ครับ
นะครับมีหลายผู้หลายคนที่ก็ได้บรรจุเป็นราชการไป
ครับ อันนี้เป็นฮีตฮอยของพี่น้องบ้านต้นเปา
ครับ
มาโดยตลอดนะ
ครับ มาปูจาเตียนกันมา ช่วงปีใหม่มาสักการะแล้วก็เดือนหลังจากอินทขิลแล้วเขาก็จะมาบวงสรวงกันพิธีบวงสรวงจะเริ่มตั้งแต่เช้าเลย
ดอก
วันที่อย่างครับ
เดือนแฮมเก้าครับเดือน
ลาง
วันวันวันที่นี่มัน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 จะแบบ
แฮมเก้าแฮมครับ เอาเอาอินทขิลว่า
เป็นเดือน
หลังจากอินทขิลสักติดหนึ่ง
ทิศหนึ่งกับมา
พฤ
ครับ
ที่นี่เลย
พฤษภา วันนี้ต้องต้องบอกอีเจ้าว่าต้องขอบคุณข้อมูลนะเจ้าข้อมูลของอ่าต้นไม้เปาจากลุงหนานอินชวนยี่นางลุงหนานขอบคุณนักๆเจ้าขอบคุณนักๆเจ้าที่
ข้าใบ เออใช่นี่ใบขี้เหล็ก ครับครับ โชคดียินดีครับ
ได้แบ่งปันได้อู้เอ่ยเล่าฮื้อกับหมู่เฮาได้ฟังเจ้า
ที่ได้ เชิญมาเยี่ยวงาน กระดาษสาเนอร์สิ้นเดือนนี่ครับ
เจ้า
เดือนกุมภาพันธ์ที่
ค่ะ
สิบเจ็ดสิบแปดที่หนึ่งมีนาเนาะ ก็เจ็ดสิบแปดกุมภา บอกว่าดอกเปาปัจจุบันถึงพุ้นก่อนตันได้หัน
ใครใครจะเก็บดอกเปาก็มาเก็บได้นะเจ้าเนอะในช่วงนี้ยังตันอยู่แต่ถ้าเลยช่วงนี้ไปอ่ะมันแน่ใจบ่ห้ามประกันว่าจะตันก่อน
ครับ